สวัสดีครับวันนี้โอบกำลังจะวิดีโอคอลไปหาผู้ที่ชนะในการตอบคำถาม quiz แฟนพันธุ์แท้ของโอบนั่นเองนะครับผมก็อยากเห็นหน้าค่าตาเขาแล้วว่าหน้าตาน้องเขาเนี่ยจะเป็นยังไงจะอยากรู้ว่าทำไมเขาถึงมาตอบคำถาม quiz ของโอบนะครับก็เดี๋ยวไปวิดีโอคอลหาน้องกันเลยครับ โอ้ ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรเอ่ยคะ
ชื่อแพทค่ะ
อ๋อน้องแพทน้องแพทได้ข่าวมาว่าน้องแพทอยู่ลำพูนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็วันนี้เลยมาไม่ได้เนาะ ก็อยากรู้ว่าทำไมถึงมาเลือกที่จะมาตอบคำถามควิซแฟนพันธุ์แท้ของเราอ่ะ
ก็ ไม่รู้อะค่ะหนูก็หนูติดตามพี่โอบตั้งแต่ เอ็ม วี เพลงอะไร
อ๋อน่ารักจังเลยแล้วอยากรู้ว่าคำถามควิซเนี่ยยากปะ
ไปไปอะไร ถ้าถ้าดูทุกตอนมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ
แล้วรู้หรือเปล่าว่าของรางวัลที่เราจะมอบให้เนี่ยมันคืออะไร
รูปภาพแน่นอนใช่
รูปภาพแล้วรู้เหรอว่ามันเป็นรูปอะไร
รูปอะไรลุ้นลุ้นละกันค่ะ
แทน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  เห็นป่ะเห็นป่ะ มันคือรูปของเรานั่นเอง สวยเปล่า
เดี๋ยวไปติดไว้ในห้องเลย
น่ารัก เซ็นได้เลยนะนี่เซ็นให้กับมือเลยนะ ก็ขอให้น้องแพทเนี่ยเอ็นติดนะครับผมขอให้ติดคณะที่น้องแพทอยากจะได้นะครับผมแล้วก็ตั้งใจเรียนนะแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะที่เอ่อคอยให้กำลังใจเราตลอดเวลานะครับผมแล้วก็คอยติดตามผลงานของพี่โอบเรื่อยๆนะจ๊ะมีโอกาสไว้เจอกันนะจ๊ะ บ๊ายบายนะไว้เจอกันนะคะ สู้ๆนะคะ บ๊ายบาย